ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ในวันนี้ขอนำเสนอสถานที่วิ่งในร่มหนีฝุ่นสำหรับนักวิ่งชาวกรุงที่ต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีค่าฝุ่นสูงโดยสถานที่แนะนำในวันนี้ก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารและประศาสนภักดีหรืออาคารบีตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครซึ่งจุดวิ่งจะอยู่บริเวณชั้นสี่เปิดให้บริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มแถมวิ่งฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงพกบัตรประชาชนหรือบัตรที่หน่วยงานราชการออกให้ใบเดียวเพื่อยืนยันตัวตนก่อนเข้าอาคารสำหรับลานลู่วิ่งมีด้วยกันสามลู่วิ่งแบ่งเป็นเดินจ็อกกิ้งและวิ่งระยะทางรอบละสี่ร้อยห้าสิบเมตรซึ่งในแต่ละวันจะมีประชาชนแวะเวียนเข้ามาใช้บริการกันตลอดแต่ไม่ถึงกับแออัดจนเกินไปเรียกได้ว่าเหมาะสมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายหรือวิ่งเป็นอย่างมากได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดฝุ่นอีกด้วย